สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็ขออนุญาต FC ทุกท่านนะครับ เปลี่ยนชื่อช่องเป็นช่องอ้อพอเพียง ชาแนล นะครับผม ตอนนี้ก็มาถ่ายทำทางหน้าบ้านลุงนะครับ สวัสดีครับตาชาญ ตาทำอะไร ตาจะทำอะไร ใส่รองเท้าบูท รถมาแล้ว ครับ ตอนนี้บ้านลุงก็กำลังทำกำแพงนะครับผม กำแพงก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับ แต่ยังไม่เสร็จดีนะครับ มาแล้วจ้า มาแล้ว ผมมาแล้วจ้า ครับ นี่ก็ PRDLY ครับ
เอาไว้
หนุนลุงกำลังทำความสะอาดอยู่
ได้ จัดไป
แต่ไม่ถ่าย ไม่เอากล้องไปนะ
ได้
ช่วยได้
กินไหม เอาวัน
อะไรเนี่ย
หนูนี่
บัว
มัน
แม่ฝากไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวไปทอดอีกครั้ง
ฝากไว้ก่อนเด้อ
มีนะ แต่เอาให้นี่ก็สุดยอดแล้วเนี่ย
แม่ฝากไว้ก่อนเด้อ
เหรอ ฝากไว้แล้ว เอากล้องไปตั้งเลยลูก
ไม่ได้
ไม่ได้แม่ ห้าม ครับ ตอนนี้ก็ชมพี่อ๋อ DIY ไปก่อนนะครับผม
ก็เอาหันมานี่
ครับ
ตั้งหา
อ๋อ ไม่แม่ ของผมยังเป็นคลิปอยู่ ยังไม่ไลฟ์สด
โอ้ ยังไม่ได้ไลฟ์สดเลย
นะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยครับ แม่คำใสก็กำลังปอกหน่อไม้นะครับผม
ปอกหน่อไม้ต้ม
ปอกหน่อไม้ต้มนะครับ
เออ เดี๋ยวเอาไปกินบ้านแหละ
เมื่อกี้สองคนไปไหนก็ไม่รู้ ไม่เห็น ไม่เจอ สงสัยไปเตางอยเปล่า ไอ้นั่นไม่ได้เปล่า ไม่รู้ จานที่ซื้อมาให้
อะไร โอ้ จานนั้นบอก จานที่ตัดได้
มอไซค์เขาอะ ของแจม ครับ ก็นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านลุงนะครับผม นะครับ นี่ก็เป็นปู่พญานาคนะครับ ปู่ปาริจิตนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ ที่ สวยงามนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ที่มาบ้านลุงนะครับผม นะฮะจากที่ ถอดใจแล้วนะครับ ว่าจะไม่ทำนะครับผม นะว่าจะไปทำเศรษฐกิจพอเพียงก็ พอดีพี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์นะครับ <laughs> ก็บอกว่า ให้มานะครับ ให้มา ทำคลิปที่หน้าบ้านลุงนะครับ ก็โดย นะครับ มาเลิกดีเลยครับ
กัปตันมันไม่ใช่เมฆหรอกกัปตัน
สวัสดีครับ
ฮะ อันนั้นน่ะเหรออันดำๆน่ะลอยขึ้นเลย
ครับกำลังลอยอยู่ข้างหลัง
เหมือนนกเนาะเหมือนนก
นะครับ
แปลงร่างเรื่อย
ตอนนี้ก็
คืออะไร
อ๋อเมฆขี้ฝนใช่ไหมนี่
เมฆขี้ฝนบอก
ถ้าเมฆก้อนนี้ตรงไหนฝนก็ตกตรงนั้นดูภูเขาสิกัปตัน
เป็นบรรยากาศ ก็เป็น นะ
ก็งงอยู่ทำไมมันขึ้นไปข้างบนเยอะ
ก็มาถึงก็
มันทำไมอยู่ชั้นล่างนี้เนาะ
เป็นบรรยากาศดีเลยนะครับผม
ขึ้นบนนะตรงนี้
พ่อปู่ครับก็เมตตาบารมีลูกหลานนะครับ เปิดที่เปิดทางให้ลูกเต้าลูกหลานนะครับ ช่อง อ้อพอเพียง Channel นะครับปู่ครับ ลูกก็จะ ขอทำเป็น YouTube นะครับผม นะก็จะมาสร้างดี ในสถานที่ของปู่นะครับ ก็ขอ ปู่เมตตาบารมีเปิดที่เปิดทางให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะไปช่วยลุง นะครับ ทำความสะอาดข้างในนะครับผม ครับพ่อปู่ปาริจิตนะครับผม สง่างามนะครับผมตอนนี้ สวยงามมากนะครับ รูปปู่ตอนนี้สวยมากนะครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็สวยสดงดงามนะครับ นี่นะครับ ปู่สวยมากนะครับ ตอนนี้ก็ มาก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะครับ มาถึงก็ เริ่มมีฝนโปรยปลายมานะครับผม นะครับ ผมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ผมเดี๋ยวจะขอเข้าไป ช่วยลุงทำงานข้างในบ้านนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง อ้อพอเพียง Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม